รังเนี้ยเอายากนะ รังเนี้ยจะเอายาก ดูสินะอ่านี่ต้นมัน นี่ต้นมันดูสิรังมัน รังมันไปอยู่ปลายครับ อ่าเดี๋ยวซูมใกล้ๆให้ดูก่อนอ่า เนี่ยรังมันเห็นไหม รังมัน รังใหญ่นะรังนี้รังใหญ่มากเลย อืม นี่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับมันเอายากไปไหนครับมันอยู่ปลายครับพ่อแม่พี่น้องธรรมดามันใส่แค่ยาสูบม้วนเดียวก็เอาได้แล้วครับแต่มันอยู่ปลายครับผมเฮาต้องใส่วิธีลมควันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุสุคนมาพ้อกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะครับผมสิมา พาพ่อแม่พี่น้องมาตีผึ่งเนาะครับเนาะอันนี้ผึ่งมือผมตีมือนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าพอดีเนาะครับ ผมจะเอาไปผสมสมุนไพรนะครับตัวนี้ผึ้งรังนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปผสมสมุนไพรบางวันเนี่ยผมมาทำคลิปไอ้ต้นบุกครับผมบุกคางคกก็พอดีได้โอกาสนะครับเนาะมือนี้จะอัพคือ อัพคลิป ผึ้งก่อนมืออื่นสิอัพคลิปแกงส้มเพราะว่ามันเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง ต่อกันนะครับพ่อแม่พี่น้องมือนี้ผมก็ได้อัพเพลงไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ฝากกันเด้อครับเพลงผมเพลงของผมดอกทองเด้อครับพ่อแม่พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันหลายๆนะครับ มือนี้ เดี๋ยวเข้ามาเอาผึ่งกันดีกว่าครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าผึ้ง รังนี้น้ำหวานมันจะเยอะไหมแต่ส่วนมากคันผึ้งหลวงมันสิคายน้ำหวานครับตอนนี้มันสิกินน้ำหวานเหมือนแต่ถ้าผึ้งกลางวันอันนี้มันผึ้งกลางวันหรือผึ้งมิ้มหรือมิมเฮานั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องผึ้งมิ้มน้ำหวานมันจะเหลือเต็มเปี้ยเลยนะหน้านี้ครับผม ถึงสิหลุดเดือนหายไปแล้วแต่น้ำหวานมันก็เต็มเปี้ยเลยครับผมนอกจากหลุดเดือนพฤษภาไปแล้วน้ำหวานมันถึงจะไม่ค่อยมีครับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันว่าน้ำหวานมันจะมากขนาดไหนครับไปเบิ่งกันเลยครับ อ่ะนะครับพ่อแม่พี่น้องก่อนที่เฮาสิขึ้นตีเฮาก็มาเฮ็ดคบกันก่อนครับผมเพราะว่าผึ้งมันสูงเราต้องทำคบก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะเฮาก็เอาต้นสาบเสือกับใบไม้แห้งง่ายๆครับคบมัน เดี๋ยวเฮ็ดคบก่อนก่อนที่จะไปตี จะเป็นเสร็จเป็นเด้งปิ๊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 งเนาะ เฮ็ดคบง่ายๆก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง เอาแบบง่ายๆก่อนเลย ใช้เราเสือกตัดแหวนไปใส่หมด นะครับ ธรรมดามันธรรมดาไม่ต้องเฮ็ดครบดอกพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ผึ่งมันสูงครับมันบ่สามารถไต่ขึ้นเอาบุหรี่เป่ามันได้ครับไม่สามารถเอายาเป่ามันได้ เขาก็เลยต้องจดครบเลยครับ เพราะว่าผึ่งห้างนี่ดุด้วยครับพ่อแม่พี่น้องมันตะกี้ เข้าไปไต่ห้างมันเนี่ยมันแตกผึ้งใส่เลยครับผึ่งห้างนี่ดุนะ ดุดุห้างนี่ดุ เพราะฉะนั้นเราต้องจุดมันก่อนเลย อ่ะมาตอนนี้เข้าแล้วแล้ว โอ้ยไม่มันอ่อนไปมากครับเนี่ยผมว่า ไม่อ่อนอิลิครับ โอ้ยไม่อ่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่อ่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนใหม่จะเข้าครับ อืมเอาตรงนี้แล้วมันแต่งสิบอ่อน เมื่อกี้มันอ่อนพูด อ๋ออ๋อมีดเนี่ยก็ได้ อ่ะ แทงได้แล้วเนี่ย แทงเข้าได้กันเนาะ
มัด มัดตอนนี้เนี่ย
แทงเลย
เนี่ยเนี่ย
แทงเลย
แจม
อืมโอเค
โอเคเลย
เอามาติดเลย เอาแค่ลมควันเข้าเดียวครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ แค่ลมควันได้นะ ไป แล้วก็นี่เดี๋ยวจะให้ เบาแอด ผมเบิ้งพื้นที่ล่างนั่นครับเดี๋ยวมันจะไหม้สวนเขา เอาครับมาที่นี่อูดมันเลย
โอ้โหหลังใหญ่ หลังใหญ่มาก
ว่าคือดับ
โอ้
แกเหรอห้างมันแกเหรอครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเขาต้องเขาต้องร่มยังสี่ก่อนครับพ่อแม่พี่น้องจังใส่มันดุครับ จังใส่มันดุ เราต้องลมก่อน หัวละหวานยังเป็ดอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องหัวละหวานเป็นเปี้ยเลยนะ
อืม
เต็มเลยอืม เต็มเลย
เต็มเปี้ยเลย
อืม อ่ะทีนี้ตากล้อง มารอใต้เลยทีนี้ลมควันแล้วมันไม่ดุแล้ว ถ้าเราลมควันแล้วคือไม่ดุแล้วนะ
ใช่เปล่า
จริงๆถ้าลมควันแล้วไม่ดุแล้ว ไม่ดุแล้วทีนี้เราก็ทีนี้จะขึ้นไปตัดมันก่อน เดี๋ยวจะขึ้นต้นไม้ก่อน อ่ามาถือครบไปเลย
เอ้ย
เอาจริงๆ
เอาดิ
ถือด้วย ถือครบไปด้วยแล้วก็ถือนี่ไปด้วย อ่าเดี๋ยวจะขึ้นตัดแล้ว อ่าถือไว้ด้วย อ่า
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มา
อืมเอาเอา
ไม่ดูถือไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นตัด ยังไงก็ไม่ดูบอกบอกว่าไม่ดูไม่ดู เออนั่นแหละแจ๋วทำนั้นทำนั่นแหละ เดี๋ยวจะค่อยๆเดี๋ยวจะค่อยๆนะ
ตัด
เอาถ่ายขึ้นมาข้างบนด้วย เออ เดี๋ยวจะค่อยๆ
ถึงแล้ว
ฮะ
ถึงแล้ว
ถึงไหม
เอาอีก
เดี๋ยวจะเอาให้หลุดเลย แล้วมึงทิ้งครบรับเลย
อุ้ยไม่รับ
ฮะ
ไม่รับ
เฮ้ยบ้าเอ้ยแค่นี้ก็ยังกลัวอีก
โอ้ เฮ้ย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 
หลุดเลยเนี่ย
เออ
มันจะหลุดแล้ว
เออปล่อยเลยลงมาเลยลงมาเลยคนอ่ะ คนอ่ะลงมาเลยปล่อยเลย
เสี้ยนมามาลำเสี้ยนเสี้ยนประกาศแล้วครับพ่อแม่น้องผมก็ต้องเอาลงเลยเฮ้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 ย เหมือนหมอนแตก
โอ้โหแล้วอลังไว้ใต้ต้นโอ้โห ขั้นเทพ เฮ้ยเอาลงอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำหวานเต็มเปี้ยเลยครับ อ้าวลังหล่น เอาทิ้งกันละทิ้งกันละดับเลยดับเลย ดับเลยเชื่อเถอะนะ เนี่ยพ่อแม่พี่น้องน้ำหวานเต็มเปี้ยเลยนะ น้ำหวานสุดยอดเลยเห็นบ่ อุ้ยว่าน้ำหวานเนี่ยครับเนี่ยเอาไปทำยาโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ขวดหนึ่งนะ ขวดหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องเอาไปเฮ็ดยานะ ที่ผมมาตีมือเนี่ยนี่คือน้ำผึ้งเดือนห้าของแท้เลยครับตีวันเนี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เดือนห้าของแท้ครับพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเฮ็ดยาผมจะเอาไปเฮ็ดน้ำไอยาเบาหวาน ให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ของผมครับ นี่ครับผม สำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นอันวาตีผึ่งสำเร็จนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับ วันนี้นะครับคลิปก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อเดี๋ยวผมจะเอาไปผสมยาอะไรนั้นเดี๋ยวถ่าไปเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องว่ามีอะไรมั่งที่เรารู้ก็มีกาฝากมะม่วงแล้วก็ ใบมะยมแล้วก็ใบเตยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เอาไปทำ ยาเบาหวานนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ผมฝากผลงานเพลงผมน้ำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องดอกทองนะครับผมก็กำลังจะปล่อยไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัพคลิปแกงส้มบุกคางคกให้ชมกันครับเป็น อี พี สองแต่วันนี้ผมจะอัพคลิปผึ้ง กลางวันให้ชมกันก่อนครับ สำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่เข้ามาติดตามผมก็ขอบคุณหลายๆเลยครับแล้วก็ขอให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ของผมทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองกันทุกคนอยู่อย่างมีความสุขนะครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับ